พระเจ้าไม่ได้เรียกให้พี่น้องออกไปทำด้วยกำลังตัวเอง แต่พระองค์อยากจะสำแดงความเป็นพระเจ้าออกมาผ่านทางชีวิตของเรา นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากให้พี่น้องมองขีดความจำกัดของตัวเอง มีสุภาษิตว่าขิงเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด เช่นเดียวกันในพระคัมภีร์ อินทผลัมยิ่งแก่ผลยิ่งดก สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รักในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมีพระคำของพระเจ้าที่อยากจะมาแบ่งปันหนุนใจพี่น้อง พี่น้องครับในการที่เราจะตัดสินใจรับใช้พระเจ้านั้น อย่าให้เรามองขีดความจำกัดของตัวเอง เพราะว่าผู้ที่ทำกิจอยู่ภายในชีวิตของเราก็คือพระเจ้า หลายๆคนมักจะพูดว่าฉันแก่แล้ว ฉันอายุมากแล้ว ฉันยังไม่พร้อม อันนั้นยังไม่พร้อม อันนี้ยังไม่พร้อมหลายๆ ครั้งเราดูถูกพระเจ้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พระเจ้าอยากจะให้พระองค์สำแดงออกมาทางชีวิตของเรา แต่เราไม่ยอมเป็นภาชนะที่ให้พระเจ้าใช้การ หลายคนพระเจ้าอยากจะใช้ แต่เขาไม่ยอมให้พระองค์ใช้ เพราะว่ามองขีดความจำกัดของตัวเอง มองว่าฉันยังไม่พร้อมสิ่งนี้ ฉันยังไม่พร้อมสิ่งนั้น พี่น้องครับความเป็นจริงแล้ว พระเจ้าไม่ได้ให้พี่น้องทำคนเดียวตามลำพัง แต่พระองค์คือผู้ที่เสริมกำลังผู้ที่ประทานฤทธิเดชให้กับพี่น้องภายในชีวิตของพี่น้อง อาเมนไหมครับ ด้วยกำลังความสามารถของเราเองนั้น เราไม่อาจที่จะสามารถชนะกับผีวิญญาณชั่ว หรือการล่อลวงต่างๆ หรืออุปสรรคมากมายต่างๆได้ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าพระเยซูบอกว่าเราจะส่งพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งมาอยู่กับท่าน ผู้นั้นคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หลายคนพระเจ้าอยากจะให้ออกไปประกาศ อยากจะให้ออกไปขับผีวางมืออธิษฐานให้กับคนเจ็บคนป่วย แต่เราไม่มีความกล้า เรามองว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก ที่จริงแล้วพี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้เรียกให้พี่น้องออกไปทำด้วยกำลังตัวเอง แต่พระองค์อยากจะสำแดงความเป็นพระเจ้าออกมาผ่านทางชีวิตของเรา นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากให้พี่น้องมองขีดความจำกัดของตัวเอง ใช่อยู่ครับ บางคนอายุมากแล้ว แต่พี่น้องอย่าลืม มีสุภาษิตว่าขิงเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด เช่นเดียวกันในพระคัมภีร์ อินทผลัมยิ่งแก่ผลยิ่งดก ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่13กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำกิจอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ได้ เห็นไหมครับว่า พระเจ้าไม่ได้ให้เราออกไปทำด้วยตัวเอง แต่พระองค์เป็นผู้ที่ทำกิจอยู่ภายในเรา เพียงแค่ว่าขอให้เรามีความเชื่อ ไม่ว่าพระเจ้าเรียกให้เราทำอะไร ออกไปประกาศรับใช้พระเจ้า เป็นคำพยานชีวิต หรืออาจารย์ของเราสั่งให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่ามองขีดความจำกัดของตัวเอง จงมองถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จงคอยดูความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่จะกระทำผ่านทางชีวิตของพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่มีประสบการณ์ความอัศจรรย์ของพระเจ้า พี่น้องจะเอาคำพยานชีวิตที่ไหนไปพูดให้กับคนอื่นมากมายได้ยินได้ฟังจริงไหมครับ คำพยานชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกิดจากประสบการณ์ที่เราเดินกับพระเจ้า ถ้าเราไม่มีประสบการณ์การอัศจรรย์กับพระเจ้า เราจะไม่มีคำพยานชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ผมอยากให้พี่น้องดูในสดุดีบทที่ 92 ข้อ 12 และข้อที่ 14 กล่าวไว้ว่า คนชอบธรรมก็งอกขึ้นอย่างต้นอินทผลัม เจริญขึ้นอย่างต้นสนสีดาในเลบานอน ข้อที่ 14 กล่าวว่า มันแก่แล้ว มันแก่แล้วก็ยังเกิดผล มันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่ เห็นไหมครับว่าอินทผลัมยิ่งแก่ผลยิ่งดก แม้ว่าอินทผลัมอยู่ในกลางทะเลทรายแดดร้อนสักแค่ไหน มันก็มีน้ำเต็มอยู่ในลำต้น และใบก็เขียวสดอยู่เสมอ ไม่ว่าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ใด ไม่ว่าพี่น้องจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า หรือเป็นผู้เชื่อธรรมดา ขอให้เราเป็นภาชนะที่ยอมให้พระเจ้าใช้การ ยอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตของท่าน อาเมนไหมครับ พระเจ้าอยากจะสำแดงพระสิริของพระองค์ออกมาผ่านทางชีวิตของเรา แม้ว่าอายุน้อย พี่น้องก็สามารถรับใช้พระเจ้าได้ เป็นคำพยานได้ ประกาศข่าวประเสริฐได้ ขอเพียงให้เราเชื่อว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพัง ฉันไม่ได้พูดโดยความคิดโดยสติปัญญาของฉัน แต่ฉันพูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้า พูดโดยฤทธิเดชของพระเจ้า อาเมนไหมครับ ไม่ว่าพี่น้องประกาศข่าวประเสริฐ เป็นคำพยานชีวิต อธิษฐานวางมือให้กับคนเจ็บคนป่วย ขอให้พี่น้องทำออกมาด้วยความเชื่อ นั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ถ้าหากปราศจากความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าพี่น้องวันนี้จะเป็นใคร อยู่ในตำแหน่งอะไร หรือไม่มีตำแหน่งอะไร อายุมากแล้ว หรืออายุยังน้อยอยู่ อย่ามองขีดความจำกัดของตัวเอง เมื่อพระเจ้าเรียกให้เราทำอะไร ขอให้เราน้อมรับและทำ อาเมนไหมครับ บอกกับพระเจ้า ใช่พระเจ้า ถ้าสิ่งนี้มาจากพระองค์ ลูกจะขอเชื่อฟังอย่างเด็กๆ ถ่อมใจเหมือนเด็กๆ และเชื่อฟังและทำตาม นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย และพระสิริของพระเจ้าจะสำแดงออกมาผ่านทางชีวิตของพี่น้อง อาเมนไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ